สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ในช่วงระยะเวลานี้นะครับเป็นช่วงระยะเวลาที่ โรงเรียนกำลังที่จะตัดสินใจว่า จะเปิดเรียนในวันที่หนึ่งมิถุนายน หรือจะเปิดเรียนในวันที่สิบสี่มิถุนายน ซึ่งก็แน่นอนครับโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็คงที่จะยากในการที่จะเปิดแบบออนไซต์ ส่วนโรงเรียนที่ตั้งอยู่นอกพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยก็คงจะต้องตัดสินใจกันแล้วครับว่าจะเปิดเรียนในวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบสี่ ซึ่งตรงนี้ ผมมีข้อมูลซึ่งเป็นผลโพลของเกษมบัณฑิต ซึ่งชี้ว่าประชาชน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอกระทรวงศึกษาธิการ จับตาโควิดก่อนเปิดเทอมเหตุไม่มั่นใจมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา ศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต รายงานผลการสำรวจความคิดเห็นเรื่องปรากฏการณ์โควิด สิบเก้า กับการเปิดภาคเรียนโดยระบุว่า จากปรากฏการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่งผลกระทบต่อสังคมในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะด้านการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้การเรียนของนักเรียนต้องชะงัก กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดเปิดภาคเรียน ในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป เพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนสำหรับการพัฒนาการศึกษาตลอดจนสะท้อนมุมมองที่มีต่อการกำหนดเปิดภาคเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ เค บี ยู Poll โดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต จึงสำรวจความคิดเห็นเรื่อง ปรากฏการณ์โควิด สิบเก้า กับการเปิดภาคเรียน สำหรับการสำรวจดังกล่าวดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้ โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง หกร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เพศชาย สี่ร้อยสามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่สาม ซึ่งผลการวิเคราะห์ในภาพรวมพบว่า ความคิดเห็นที่มีต่อการเปิดภาคเรียน ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้าหนึ่ง ขอให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน รองลงมาร้อยละ สิบห้าจุดสี่สี่ ไม่เห็นด้วย และร้อยละ หกจุดศูนย์ห้า เห็นด้วย ความเชื่อมั่นต่อมาตรการสาธารณสุขของสถานศึกษา ส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ไม่แน่ใจ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกสาม เชื่อมั่นในระดับปานกลาง ร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ เชื่อมั่นในระดับมาก และร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า เชื่อมั่นในระดับมากที่สุด ร้อยละ หกจุดศูนย์เจ็ด เชื่อมั่นในระดับน้อย และร้อยละ สองจุดสองสาม เชื่อมั่นในระดับน้อยที่สุด ในเรื่องความเชื่อมั่นต่อระบบการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ เชื่อมั่นในระดับปานกลาง รองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าสอง เชื่อมั่นในระดับมาก ร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าสี่ ไม่แน่ใจ ร้อยละ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก เชื่อมั่นระดับมากที่สุด ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เชื่อมั่นในระดับน้อย และร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสาม เชื่อมั่นในระดับน้อยที่สุด ในเรื่องความวิตกและข้อกังวลต่อการเปิดภาคเรียน ส่วนใหญ่ ร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์หก เรื่องความปลอดภัยของนักเรียน รองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสองห้า เรื่องคุณภาพการเรียนการสอน ร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปดสี่ เรื่องความเครียดของนักเรียน ร้อยละ เก้าจุดห้าศูนย์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน การเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ ร้อยละ สี่จุดเก้าแปด และค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและอื่นๆ ร้อยละ สองจุดสามเจ็ด รูปแบบหรือระบบที่เหมาะกับการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ส่วนใหญ่ ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ให้จัดแบบออนไลน์ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบสองจุดหกสาม จัดใบงานหรือแบบฝึกหัดให้นักเรียน ร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์เก้า จัดแบบทางไกล ร้อยละ เก้าจุดสามเจ็ด จัดผ่านแอปพลิเคชัน ร้อยละ ห้าจุดแปดเก้า จัดแบบปกติ และอื่นๆ ร้อยละ สามจุดเก้าหนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐพงศ์ บุญญานุวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต กล่าวว่า จากผลการสำรวจดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่าจากปรากฏการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังมีการแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งบางจังหวัดที่มีท่าทีว่ายังไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนั้น ส่งผลให้กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ จึงยังต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการรอดูสถานการณ์ไปก่อนมากกว่าจะกำหนดเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะเดียวกันเมื่อไปดูในด้านของความเชื่อมั่นด้านต่างๆ จะพบว่ากลุ่มตัวอย่างยังไม่แน่ใจต่อมาตรการสาธารณสุขของสถานศึกษา ในขณะที่ระบบการจัดการศึกษากลับมีความเชื่อมั่นอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น และเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อพิจารณาถึงความวิตกและข้อกังวลต่อการเปิดภาคเรียนตามกำหนดการดังกล่าว กลุ่มตัวอย่างจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องความปลอดภัยของนักเรียนมากที่สุด อย่างไรก็ตาม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่จนถึงขณะนี้ ถึงแม้ว่ารัฐบาลและภาครัฐจะดำเนินมาตรการต่างๆ อย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและบุคลากรในกลุ่มต่างๆก็ตาม แต่ในทางกลับกันจากความรุนแรงของการแพร่ระบาดวันนี้ จึงยังไม่สามารถจะระบุได้ว่า สถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นณห้วงเวลาใด ดังนั้นเพื่อไม่ให้การศึกษาของนักเรียนต้องชะงักและสะดุดลงจนส่งผลให้เกิดความเสียหาย ต่อการศึกษาของชาติในวงกว้าง จึงขอให้กระทรวงสาธารณสุขและสถานศึกษาได้นำประสบการณ์จากการเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกด้วยการบูรณาการองค์ความรู้ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ตลอดจนประสบการณ์ภายใต้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มาถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศให้เดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสืบไป ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าประชาชนผู้ปกครองและนักเรียนมีความต้องการอย่างไรบ้าง ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งก็แน่นอนครับ มีหลายโรงเรียนในขณะนี้ได้ฟันธงตัดสินใจแล้วว่าจะเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ โดยเฉพาะบางจังหวัด ซึ่งบางจังหวัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง และอยู่ในระดับมากกว่า สิบ คนขึ้นไป แต่โรงเรียนก็ยังมุ่งมั่นที่จะเปิดเรียนในวันที่หนึ่งมิถุนายนให้จงได้ และตรงนี้สร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ปกครองหลายๆคนที่ยังเห็นว่าโรงเรียนยังไม่สมควรที่จะเปิดเรียนออนไซต์ในวันที่หนึ่งมิถุนายน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ